ปลาที่เห็นนี่เป็นปลาหมอทะเลนะครับรู้จักปลาหมอทะเลไหมจ๊ะ
รู้จักครับ
เออไม่ใช่ปลาหมอตัวเล็กๆนะนี่ตัวประมาณสักสี่สิบโลครับนี่ดูนะครับพี่ต้องดูนี่ปลาเนี่ย มันมันมันดีคิจิเมะมาก็คือว่าปลาที่ผ่านการรีดเลือดมาก่อนนี่คือปลาเราเราจะเขาจะชุบแป้งแห้งแล้วทอดเป็นแต่ว่าปลาเนี่ยเราอาจจะต้องปรุงรสชาตินิดนึงอย่างที่สองคือปลาพวกนี้เป็นปลาที่เป็นปลากุปลาเก๋าเนี่ยเนื้อว่าโดนความร้อนมันอาจจะเหนียวนิดนึงเราจะต้องปรับรสให้เขาค่อนข้างจะนุ่มหน่อย แต่ต้องใส่ไข่ขาวนะครับใช่ เวลาพวกทอดกุ้งก่อนพวกนี้เขาเราจะใส่ไข่ขาวเพราะว่าไข่ขาวเนี่ยมันจะไปเคลือบตัวเนื้อปลาทำให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยเวลาโดนความร้อนแล้วมันจะมีความชุ่มฉ่ำอยู่เพราะว่าไข่มันก็เหมือนกับเวลาพี่ทอดไข่อะไข่มันจะเคลือบเนื้อเนื้อมันจะไม่แห้งใส่เกลือลงมานิดนึงนะครับให้มันมีรสชาติประมาณนี้พอแล้วก็ปรุงพวกผงปรุงรสนิดหน่อยเราก็ใส่เหล้าใส่นิดเดียวนะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวกลิ่นแรงน้ำมันงานิดหน่อยแค่นี้เราก็คลุก มันจะมันมันอย่าอย่าดูนะครับอย่าทำให้มันไปเปียกนะ มันต้องใส่แบบนิดเดียวนะ เพราะถ้าเกิดใส่เยอะปลาเขากลิ่นเขาอ่อนนะถ้าเกิดพี่ใส่เยอะกลิ่นมันจะแรงเกินไป เสร็จแล้วใส่แป้งแห้งแป้งแห้งหมายความว่าเวลาเราเราเราทอดเราแค่ต้องการให้แป้งมันเคลือบผิวข้างนอกแค่นี้พอประมาณนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าแป้งแห้งนะ ให้มันเคลือบนิดเดียวข้างนอกไม่ให้มันโดนแบบเต็มๆแค่นั้นเองมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะดู โอเคมาเราเราเราจะไม่ทอดให้มัน ให้มันกรอบนะ รู้จักเหยาใช่ไหม เหยาคือการเอาปลาลวกในน้ำมันถ้าเกิดว่าเราปลาลงมาในความร้อนเลยเนี่ยอย่างแรกคือเนื้อของปลามันอาจจะติดกระทะหนึ่งสองคือตัวน้ำในปลาจะไหลออกเราต้องการให้ปลามันเป็นปลาขาวๆธรรมดาเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราทอดมันทองอ่ะมันก็จะ texture มันอาจจะไม่ใช่เราจะทำให้ปลามันขาวเราเรียกเหยาเหยาคือว่าน้ำมันไม่ต้องร้อนมากประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ลงไป เห็นไหมว่าปลาออกมาฟูเพราะเราใส่ไข่ขาวไว้ texture ของเนื้อก็จะได้ที่หน่อย ให้ปลาเขาพอสุก ที่เราใส่แป้งมันไว้เพราะว่าเวลาที่เราเราเราไปผัดมันจะติดรสเนื้อเลย เราถึงใช้แป้งมันในการทอด แค่นี้พอ